เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคน ก็เป็นวันแรกนะครับที่ได้ พบนักเรียน ดังนั้นครูยังไม่รู้จักชื่อนักเรียนทุกคน ขอให้นักเรียนทุกคนแนะนำชื่อตัวเองเป็นรายบุคคลนะครับ ทีละคนครับ เชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสระเอ้ยนายสราวุธคงลำชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอารีพรหมราชชื่อเล่นชื่อ
วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการสร้างงานเอกสาร Microsoft Word สองพันเจ็ด นะครับ ขอเชิญตัวแทนห้องหนึ่งคนมารับเอกสารไปก่อนนะครับ การพิมพ์ข้อความการแต่งค่าข้อมูล โดยเฉพาะการพิมพ์ข้อความ เมื่อนักเรียนทุกคนเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาแล้ว จะ ทำงานในเอกสารสามารถทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง คลิกเป็น task source ตำแหน่งที่ต้องการในการสร้างสองพิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ การตกแต่งข้อความนี้ก็จะมีสองลักษณะก็คือ เอาเมาส์คลุมที่ข้อความที่ต้องการตกแต่ง และก็จะปรากฏ toolbar ขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับสองก็ คลิกปุ่มเครื่องมือบน toolbar เหมือนกัน จะมี font font size แล้วก็ font color นะครับเราจะมาเรียนการเลื่อนตำแหน่งในเอกสารนะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดก็จะประกอบไปด้วย Home
โอ้ยเบิ่ง
End
สิบสามนาทีสอง
Control บวก Home Control End บวก End นะครับ ผลลัพธ์ Home ก็จะเป็นการเรียนเป็นการเลื่อนแท็ก แท็กซอสไปตำแหน่ง แรกสุดของบรรทัดนั้น End ก็จะเป็นการเลื่อนไปตำแหน่งสุดท้าย Control บวก Home ก็จะเป็นการ เลื่อนไปตำแหน่ง แรกสุดของเอกสารนะครับ Control บวก End ก็จะเป็นการไปที่ตำแหน่งสุดท้ายของเอกสาร หรือกดที่ปุ่ม เอฟ ห้า แล้วพิมพ์หมายเลขหน้าที่ต้องการ แล้วเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ การ ย่อหน้าเอกสารจะประกอบไปด้วยสองวิธีดังนี้หนึ่งคือการจัดรูปแบบโดยกำหนดเส้นบรรทัดสองจัดรูปแบบโดยการใช้เมนูคำสั่ง การจัดรูปแบบโดยกำหนด จากการ เส้นไม้บรรทัดก็จะเป็นการ จัดงานเอกสารสามารถปรับแต่งกั้นระยะย่อหน้ากั้นหลังได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีโดยมีวิธีดังนี้นะครับหนึ่ง เลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการจัดรูปแบบสองนำเมาส์ไปชี้ที่สัญลักษณ์บนไม้บรรทัด
เจ๊เดี๋ยวไม่การให้ปากการเรียนของดีไอ้ยา
การจัดรูปแบบโดยใช้เมนูคำสั่งนั้นจะเป็นการปรับตั้งค่า
ไม่
จาก
ทำเองเลย
เส้นไม้บรรทัดสามารถกำหนดรายละเอียดจากแถบ
ไม่อยาก
ก็คือหนึ่งเลือก ช่วงข้อมูลที่ต้องการจัดรูปแบบสองคลิกแถบเค้าโครงหน้ากระดาษ การจัดรูปแบบโดยการใช้เมนูคำสั่งต่อนะครับก็จะเป็นส่วนของการเยื่อง กำหนดขั้นที่ช่องกำหนดกั้น การจัดรูปแบบโดยการใช้เมนูคำสั่ง
คนก็ไหนเลย
ก็จะประกอบไปด้วยการ ส่วนของการเยื้องและ
ไอ้ยังวะ
สองส่วนของระยะห่าง และสามย่อหน้าที่เรียกไว้นะครับ ถ้าเราจัดการ เยื้องหน้ากระดาษเสร็จแล้วมันก็จะออกมา มันก็ จะออกมาลักษณะนี้นะครับนักเรียนทุกคนฟังกันไหมนี่
ฟังครับ
การใช้งานแท็บนะครับ ในการสร้างเอกสารที่ต้องการเว้นระยะแต่ละช่วงให้เท่ากันสามารถกำหนดระยะการพิมพ์ ได้มีขั้นตอนดังนี้หนึ่งก็คือการเปิด แฟ้มเอกสารใหม่ สอง ที่เส้นไม้บรรทัดจะมีลักษณะของ ที เอ บี อยู่ด้านซ้ายสามเลือก แบบของ ที เอ บี ที่ต้องการแล้วคลิกตำแหน่ง บนเส้นไม้บรรทัด สี่ก็จะเป็นการหลังจากตั้งระยะของ ที เอ บี เสร็จแล้วพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการ
นี่
เลื่อนไปที่ตำแหน่ง
ที่ฟัง
ที่ตั้งไว้กดปุ่ม ที เอ บี ที่คีย์บอร์ดนะครับ
แมนก็ไม่รู้
ไม่ ก่อนเลย
บอกเขาดิ
แล้วพี่อีฝันเรียนมึงบอก
การใส่สัญลักษณ์หัวข้อย่อยและ
อีฝันมึงออกเลย
แล้วก็
อีฝันมึงออกเลย
ลำดับ
ออกแล้ว
เลขนะครับก็จะเป็นหนึ่งเลือก
ออกตอนไหน ออกได้ตอนตอนไหน
ช่วงข้อมูลที่ต้องการสองแถบหน้าหรือโฮม หัวข้อย่อหน้าคลิก เลือกปุ่ม Toolbar ที่ จะใช้งานนะครับ อันแรกก็จะเป็นหัวข้อย่อยนะครับอันที่สองก็จะเป็นหัวข้อใหญ่ และอันที่สามก็จะเป็นการกำหนดสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อ อันที่สี่ก็จะเป็นการกำหนดลำดับ ตัวเลขหน้าหัวข้ออันที่สี่ อันที่ห้านะครับ กำหนดสัญลักษณ์หรือ เลขลำดับแบบหลายระดับนะครับ แล้วก็จะมาต่อด้วยการสร้างงานพิมพ์บนคอลัมน์นะ
อืม
การสร้างงานพิมพ์บนคอลัมน์นี้จะเป็นการจัดรูปแบบงานเอกสารคล้ายกับงานหนังสือพิมพ์มีการแบ่งข้อมูลในการจัดเอกสารเป็นหลายๆคอลัมน์ อย่างเช่น ขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการเลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการจัดรูปแบบ หรือที่ยังไม่มีข้อมูลให้คลิกเป็น คัสซอสที่ตำแหน่งที่ต้องการจัดรูปแบบ
ไม่โกลนีแตกแค่ โกลนี
พอดีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้
แต่งานน้องมันเรียนสองแต่เราก็
ทำ รูปแบบการจัดการเอกสารงานหนังสือพิมพ์มาส่งครูคนละ หนึ่งรูปเล่มนะครับเข้าใจไหม
เดี๋ยว
สอง เราก็คลิกที่แถบเค้าโครงหน้ากระดาษคลิกลูกศรของ ปุ่ม toolbar เลือกจำนวนคอลัมน์ที่ต้องการก็จะประกอบด้วย อย่างเช่นหนึ่ง สอง สามถ้าเราต้องการสองเราก็คลิกที่สองครับ สาม การกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมก็ที่คำสั่ง
ไม่ว่าโคตร
ดังรูปนะครับอย่างเช่นเราต้องการ
แม่ก็ท้องเลย
สองเราก็คลิกที่สองนะครับแล้วก็ตกลง
สี่สิบบุ
มีใครสงสัยในการเรียนบท หรือเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
มาสรุปนะนักเรียนการสร้างงานเอกสาร
เอเอเอ
บนโปรแกรม Microsoft Word นี้ก็จะประกอบก็จะสามารถ นำการ ไปใช้งานใน สำนักงาน เอกสารทางราชการหรือเอกสารต่างๆอย่างเช่น โบรชัวร์ใบปลิว สคริปต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ หมดชั่วโมงเรียนหัวหน้าห้องเชิญ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
คุณครู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนี้
เน็ตเน็ตเน็ต ตัวนี้ไหมครับ
จากนี้ครับ